สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องชายเต้ย ชาแนลครับวันนี้พี่น้องสิพาเฮ็ดตำขี้เกียจครับ เฮ็ดบั้งไฟจุดเรียนครับ มันมีหยังเฮ็ด สมมือสมมือตำบั้งไฟพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งกันครับบั้งไฟสิขึ้นบ่ขึ้น สวัสดีครับ ช่องชายเต้ย ชาแนลครับ อัดบั้งไฟเรียนพี่น้อง อึดเวียก ขนาด บกคนนะครับไฟหน่อย ขึ้นบ่ขึ้นเดี๋ยวพาจุดเบิ่ง มันบ่ขึ้นเอาเตยลงตม <laughs> ลงตมแล้วมันกันไฟบ่ขึ้นนะ
เฮ้ย
มือผสมเองครับเฮ็ดเองครับ ขึ้นบ่ขึ้นค่อยว่ากัน บ่มีหยังเฮ็ดครับ พอแล้ว ถึงขั้นตอนมัดหางครับอัดเสร็จแล้วครับบั้งไฟ หางบั้งไฟครับ มาลุ้นกันครับสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง บ่ขึ้นลงเตยลงตม <laughs> สีบ้างครับ สีบ้าง เวียดเวียกบ่มีหยังเฮ็ด อัดบั้งไฟเล่น ดีบ่ ดีบ่ นั่งลง นั่งลง เอามันไกลคอไหมล่ะ เบิ่งนะบอก มาละ บั้งไฟบั้งแรกขึ้นสนามครับ ควนหุยหุย ติดบ่ติดบ่ ขึ้นแล้วครับไฟ ขึ้นบ่เนาะ ก็ติด ไปแล้วไปแล้ว โอ้ หามงือ ขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ บั้งไฟ หนึ่งสองสาม โอ้